สวัสดีครับ ต้อนรับ เข้าสู่ช่องจุก Is my own life นะครับ เมื่อเช้านี้ทำคลิปตัวนี้ไปนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ครบไม่สมบูรณ์นะฮะ มาทำกันใหม่นะครับ กับการที่เรามีปัญหากับไฟล์ที่มันใหญ่เกินนะครับ ไฟล์วิดีโอนะฮะ ไม่สามารถที่จะ อัปโหลดลง YouTube ได้อย่างรวดเร็วนะครับ หรือบางทีก็ต้องใช้เวลานานเนาะนะครับ เรามาทำไฟล์ให้มัน เล็กลงกันนะครับผม มาตามกันมาเลยทีเดียวนะครับ ครับก็ไปกันที่ นี่เลยนะฮะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นำลิงก์มาวาง นี่นะครับ ออนไลน์ Video Converter แปลงวิดีโอเป็น MP4 นะครับ แล้วก็ นามสกุลต่างๆนะครับ เว็บไซต์ออนไลน์ตรงนี้นะฮะ นะครับก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ อันนี้ออกไปก่อน นะครับพอมันโหลดมาลงตรงนี้ปุ๊บ เราก็กดไปแสดงโฟลเดอร์นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ มา ก็มองเห็นอยู่นะครับผม ต้องใช้ 2 ระบบช่วยกันนะฮะ ทั้ง Windows Capture ทั้ง Windows Capture แล้วก็ Display Capture นะฮะ Capture Capture ครับ Cap ครับ Cap ว่ากันไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม นะฮะใช้ โปรแกรม ออนไลน์ เว็บไซต์ออนไลน์นะครับ ในการแปลงไฟล์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ไปกันที่ เครื่องหมาย Video Converter นะครับ แล้วก็ไปที่ เปิดไฟล์นะครับเอามาสักอันหนึ่งแล้วก็หยิบลงมานะฮะ กดลงมา Open ลงมา อยู่ใน โปรแกรมแปลงไฟล์เรียบร้อยแล้วนะฮะ โปรแกรมแปลงไฟล์ออนไลน์นะครับ แป้ง นี่นะครับ กดดาวน์โหลด เสร็จสิ้นกระบวนความนะฮะ กดดูว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ มันแสดงไว้แล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา หาข้อมูลนะครับ อาจจะผิดพลาดตะกุกตะกักกันไปบ้างขออภัย สวัสดีครับ